มาแล้ววันนี้ขอเมนูอ้วนๆ แบบกินแล้วอ้วน อ้วนไม่พอครัววันนี้ก็จะรกรุงรังเหมือนกัน ซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ สุเจอขาหมูเยอรมันแช่แข็งก็เลยนำมาลองชิมดู เครื่องของเขาทุกอย่างก็เตรียมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมกันเลยเด้อ นำขาหมูของเราใส่ภาชนะเอาไปอบประมาณ 190 องศา 1 ชั่วโมงค่ะ แอปเปิ้ลเราจะใส่กับโรสโคลนะคะ อร่อยมาก อย่างแรกเลยต้มน้ำก่อน เราจะใส่มันฝรั่งบดไปต้ม เขาเรียกว่ามันฝรั่งบดหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้กู គេហៅថាអរៈរបាលអុយទេ គេជីលចាំណា ស្មងវាមិនសូវចាំណា មនុស្សភ្លេចងាយ นำไปต้มประมาณ 20 นาทีนะคะ นั้นก็ใส่โรสโคนลงในหม้อลงไป ใส่แอปเปิ้ลตามไปติดๆ ភ្លក់ក្រមក្រហមនេះឆ្ងាញ់ណាស់ យើងชอบนะ เติมไวน์ไปด้วยนิดนึงนะคะ ไม่นิดแล้วเกือบหมดแก้ว <laughs> ปรุงแค่น้ำตาลกับเกลือแค่นั้นเลยค่ะ ซอสของเราก็ซื้อแบบสำเร็จรูปเอามาอุ่นๆ ก็พอ ชอบซอสยี่ห้อนี้มันอร่อยมาก ขาหมูเยอรมันของเราก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะคะ หน้าตาคือดูดีน่ากินมากทุกคน โอโพซีและกรามเป็ดใส่กิ้ว เคลียน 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 เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย น้ำซอสอันนี้คืออร่อยมาก คือเข้ากันมาก ใดๆ คือมันฝรั่งบดคืออร่อยมาก ตามด้วยขาหมูเยอรมันทุกคน ขาหมูเยอรมันก็คือแบบโคตรนุ่มอ่ะ เนื้อนุ่มสุดๆ โรสโคนกับแอปเปิ้ลก็คือแบบทุกอย่างมันลงตัว จานนี้คือไปกินกับผัวก่อนนะ บ๊ายบาย.